หนูได้ทั้งเพลงอะมา
ไป
คอยกะรอ
คอยกะรอเธอเธอเธอ
เธอให้คอยกะรอบอกให้คอยกะรอ
คอยกะรอคอยกะรอคอยกะรอ
คอยกะรอ
คอยกะรออยู่อย่างนี้ อะไรก็คอย
กะรอเอะอะก็คอยกะรอคอยกะรอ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 
กะรอ คอยกะรอทุกทีใช่ให้คอยกะรอนานเกินไป
นานมาก
แม่เป็นแรปเปอร์นะลมยาว
คอยทั้งรอ
ฉันก็อยากได้นี่และฉันก็อยากได้โนนและฉันก็อยากให้โอนเงินเข้าบัญชีและฉันก็อยากได้รถฉันก็อยากได้บ้านและฉันก็อยากได้ทานอาหารดีๆและฉันก็อยากได้แหวนและฉันก็อยากได้สร้อยและฉันอยากได้แบงค์ร้อยและแบงค์
พันนะพี่
และเธอก็บอก
ให้คอย
และเธอก็บอกให้รอและนี่เมื่อไรแล้วรอและฉันจะได้
สักที
เออ
สักที
อ้าวอ้าว
จะได้
สักที